สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม Ranger ทุกคนกันด้วยนะครับโอเค วันนี้ผมมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง Ranger กันนะครับเพราะว่าวันนี้อ่าก็ผมได้ทำเจ้า Bar on the Beast นะครับเป็นเก้าดาวเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Ranger เก้าดาวนะครับว่าเอ่อเราต้องรีบๆทำมันขึ้นเก้าดาวหรือเปล่านะโอเคก็นี่คือหัวข้อในวันนี้แล้วกันนะ ซึ่ง Ranger เก้าดาวเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างน่าจะเก่ง มากๆด้วยนะครับ แต่บางครั้งนะ Ranger บางตัว การที่การที่จะได้ความเก่งของเขามามันก็ต้องแลกอะไรหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่เราต้องหานะแล้วก็ เรื่องแร่ธาตุที่ใช้มากขึ้นนะ แล้วก็เกียร์ที่ต้องติดให้กับเขานะครับอืมเอายกตัวอย่างใช้แร่เยอะที่สุดในทีมผมก็จะเป็นเอมิเรียนะอืม ซึ่งเอมิเรียน่ะผมปั้นเก้าดาวเป็นตัวแรกของอ่าในทีมผมเลยนะครับอืมซึ่งผมอ่ามีทรัพยากรยังไงล่ะ อ่าเตรียมไว้แล้วไงเมื่อปั้นเป็นเก้าดาวอ่ะมันมันมันไม่ได้ยากเลยนะอืมแล้วก็เรื่องเกียร์ด้วยเกียร์เนี่ยผมมีพร้อมอยู่แล้วนะสำหรับเกียร์มันทำให้อ่า Ranger ผมแบบแบบยังไงล่ะ ปั้นขึ้นมาเก่งเลยนะแต่สำหรับบางตัวนะบางตัวอย่างเช่นเจ้าอ่าจอมานริเบรูที่ผมรู้สึกว่าผมปั้นขึ้นมาแล้วรู้สึกเสียดายของก็คือ อ่า เกียร์ผมไม่พร้อมนะแล้วก็อ่าการอัพ Ranger ผมมันไม่ค่อยจะยังไงล่ะ เต็มอ่ะอ่าจะเห็นได้ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ซึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบตรงนี้ ผมก็ยังไปเอาอนูบิสมาอีก ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบ Ranger มันยังไม่ max สักตัวเลยนะครับโอเคแต่โคนี่ผมไม่นับนะเพราะผมอ่าแค่ทำ quest ตามภารกิจของเขาที่มาในเดือนนี้ก็แค่นั้นเองนะโอเค ก็ อ่ายังไงล่ะ บางครั้งทรัพยากรมันก็ต้องเลือกอ่าในการที่จะทำ Ranger ตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะ บางครั้งเราก็จะแบบโอ้โหมีแต่ซัดแต่เก้าดาวเก้าดาวอันนี้ก็เก้าดาวนะก็เข้าใจนะ ว่าทำ Ranger เก้าดาวขึ้นเก้าดาวนะมันเก่งนะครับแต่บางครั้งก็ต้องอ่าเตรียมตัวไว้สักนิดนึงนะเพราะว่า ยิ่งเล่นในยังไงล่ะลีกที่สูงขึ้นนะเขาจะจะเน้น ไปทาง combo ก่อนซะมากกว่านะครับเพราะว่าอ่าไม่ว่าจะเป็น combo อ่าหยุดห้าวิหรือ combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยนะขนาดเพิ่มแร่สามร้อยหน่วยเนี่ยมันยังดูป่วนอยู่นะอืม ซึ่งผมมองว่าการทำอ่ะเก้าดาวก็ตามนั้นนะครับ Ranger เก่งขึ้นก็จริงแต่ว่าอ่าห่วงมาด้วยอ่าการปล่อยตัวที่ช้าลงกว่าร่าง Hyper Max นะครับ แล้วก็ มีค่าแร่ที่สูงขึ้นนะ แต่ถ้าแลกกับความเก่งแล้วถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งนะแต่บางตัวขึ้นเก้าดาวแล้วมันเก่งขึ้นมากไหมมันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะอืม แต่ถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งนะครับโอเค ก็จะเห็นได้ว่าเจ้าริโมรุเมื่อขึ้นเก้าดาวแล้วนะแร่ธาตุใช้พันอ่า พันห้าร้อยแปดสิบก็ถามว่าอ่าเยอะไหมสำหรับ สำหรับผมมันก็ค่อนข้างน่าจะ ปานกลางนะไม่ได้แบบโอ้โห ปานกลางค่อนไปทางมากนะใช้แร่เยอะประมาณนั้นนะ แต่ว่าเอมิเลียใช้เยอะจริงนะแล้วก็อนุบิสก็ใช้เยอะจริงพันแปดนะอันนี้ก็พันเก้านะ ก็ บางครั้ง Ranger เนี่ยมันก็ต้องมีเกียร์ในการเล่นในการเสริมเข้าไปนะครับ มันจึงจะเล่นได้ โอเคแล้วก็อีกหนึ่งตัวสำหรับเก้าดาวผมก็คือรีวายนะรีวายเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้แร่ไม่ได้เยอะมากแล้วก็การติดเกียร์มันค่อนข้างจะติดง่ายนะครับ เพราะว่าสายว่องไวการติดเกียร์แบบโอ้โห easy ผมบอกเลยสำหรับสายว่องไวหรือสายพลังการติดเกียร์จึงง่ายมากเลยนะ แต่ถ้าเทียบกับสายไหวพริบแล้วผมยังไงล่ะไอดีนี้การติดเกียร์ของสายไหวพริบผมมันค่อนข้างจะ ไม่มีเกียร์เกี่ยวกับสายไหวพริบนะครับอืม อ่าจะไม่มีก็ไม่เชิงนะมันมีแค่อ่าร่มจันทรานะอืมนี่คือหนึ่งชิ้นที่ผมมองว่าอ่า ยังไงล่ะค่อนข้างน่าจะดีนะสำหรับสายไหวพริบนะแต่ผมก็ต้องเลือกนะครับโอเค ซึ่งในทีมผมการที่ผมติดให้โพไซดอนผมคิดว่ามันก็ต้องเป็นตัวที่ยังไงล่ะอ่าใช้งานที่ดีที่สุดในทีมแล้วนะแต่ถ้าผมโยกย้ายเกียร์จากเจ้าอ่าโพไซดอน ไปยังอ่าเจ้าริโมรุนะผมคิดว่าอ่าในเกมนั่นเองมันก็ค่อนข้างจะไม่ได้แบบโอ้โหเก่งอะไรหวือหวาขนาดนั้นนะ เพราะว่ายังไงล่ะผมยังต้องพึ่ง การอ่ายิงกลุ่มลังของโพไซดอนนะครับโอเคก็ตามนั้นนะครับ ซึ่งผมเลยทำการอ่าปรับเปลี่ยนเจ้าเจสสิก้าเข้ามาแทนเจ้าริโมรุนะครับซึ่ง ก็ยังไงนะมันผมรู้สึกว่าแร่มันเยอะเกินไปนะอืมก็ตามนั้นนะครับ ซึ่งสรุปแล้วก็เก้าดาวมันทำถามว่าทำได้มันมันก็ทำได้นะสำหรับ Ranger เก้าดาวนะ แต่ย้ำว่ามันต้องมีทรัพยากรหรือ อ่าของที่พร้อมก่อนในการจะเล่นนะแล้วก็การใช้ทรัพยากรในการอัพ แต่ละครั้งมันใช้เยอะมากนะกว่าจะตันอ่ากว่าจะยังไงล่ะตันที่เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบนะถ้าคุณปั้น max เป็นอ่ายังไงล่ะเหมือนกับเอ็มวีแบบเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะโอ้โหผมบอกเลยว่า อ่า Ranger ในคลังคุณอ่ะมันจะเหลือแบบโอ้โหน้อยมากคุณต้องไปแบบเสียขนนกในการเล่นอ่า stage จุติมาอัพตัวละครนะโอ้โหเสียทั้งขนนกเสียทั้งเวลานะผมบอกเลยว่า มันต้องเตรียมการไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะในการที่จะทำอ่า Ranger เก้าดาวแต่ละตัวเนี่ยซึ่งตอนนี้ ผมก็ประสบปัญหาได้ชัดเจนเลยก็คือ Ranger ในการอัพไม่มีนะซึ่งก็ต้องไปไล่เก็บ stage อ่า Ranger stage จุติมาอัพตัวละครนะ ก็ตอนนี้ก็คือบาร์อนุบิสนะครับตอนนี้ที่ผมทำอยู่ ซึ่งผมคิดว่าภายในอนาคตอาจจะมีการอ่า อัพตัวละครเก้าดาวมา ซึ่งผมยังขอร้องให้เป็นอ่าไม่เจสสิก้าแสงก็เจมมืดนะ ยังไงก็ขอให้มาอ่า เร็วๆนะ เพราะว่าผมอยากจะทำเป็นเก้าดาวมากๆเลยนะครับ โอเค ซึ่งสำหรับ Ranger เก้าดาวสำหรับผมมันก็ก็ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ว่ามันก็มันมันยังมีข้อเสียอีกหนึ่งอย่างก็คือการใช้แร่ที่ค่อนข้างจะเยอะ แต่สำหรับใครที่แบบเป็นสายเติมมีเกียร์ที่ดีแล้ว มันก็จะไม่ได้ซีเรียสตรงจุดนี้ แต่สำหรับสายฟรีแล้วการมีเกียร์ที่ดีอ่ะในแต่ละรอบเราก็ต้องมี Ranger ก่อนนะ ซึ่ง ส่วนมากเราก็จะ นำตั๋วกาชาไปเปิด Ranger นะ ถ้า Ranger ไม่ได้เราก็ต้องเอา ruby นะ แต่ถ้าใครโชคดีหน่อยก็ได้ Ranger ตั้งแต่การเปิดตั๋วกาชาแล้วก็เอา ruby ไปเปิดเกียร์ ซึ่งการเปิดเกียร์ในแต่ละครั้งมันไม่ใช่ว่าคุณจะเปิดได้ในทันทีนะ คุณก็ต้องแบบใช้ดวงสักนิดนึงนะในการเปิดอ่ะ แต่ถ้าใครดวงดีมัน มันก็ถามว่ามันก็ <laughs> มันก็มีอ่ะเออ แต่ถ้าใครไม่ได้ก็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 ต้องทำใจอ่ะก็ต้องเล่นเกียร์ฟรีหรือไม่ก็บางครั้งเป็นเกียร์แจกจากทางตัวเกมนะอืมในเดือนนี้ก็มีเกียร์แจกเจ็ดดาวอ่าสามชิ้นเลยนะ เป็นแหวนเลียวนาดรองเท้าเลียวนาดแล้วก็ดาวกระจายเลียวนาดนะก็ ก็ยังคงจะอ่าดูกันต่อไปว่าดาวกระจายจะมีค่าอะไรกันบ้างนะ แต่ทั้งสามเกียร์นี้มันจะเป็นสายพลังทั้งหมดนะครับ option ที่สี่ถึงจะเปิดใช้งานได้นะครับโอเค ก็อ่าเนี่ย option ที่สี่จะเป็นอ่ารูปโล่นะครับรูปโล่ตรงนี้นะครับโอเค ก็หวังว่าขอเป็นอะไรที่มีค่า status ดีๆสักนิดนึงนะโอเคก็ประมาณนั้นแล้วกันนะสลับอ่าเกียร์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป พี วี พี แล้วก็พูดคุยกันดีกว่าสลับเรื่อง Ranger เก้าดาวนะครับโอเค Ranger เก้าดาวนะครับอ่า สลับ Ranger เก้าดาวตัวไหนที่ยังไม่ max มันก็จะมีอ่าค่าการเปิดตัวอยู่ที่เจ็ดวินะอืม ผมมองว่าถ้าเทียบกับอ่า Hyper ก็เพิ่มมาแค่ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมเพราะว่า อ่าร่าง Hyper มันก็ cooldown แค่ หกจุดห้า นะอืม Ultra ก็ สี่จุดห้า นะครับโอเค ก็อ่าในการปล่อยตัวแต่ละครั้งก็ค่อนข้างถามว่านานขึ้นไหมมันก็นานขึ้นนะครับแล้วก็อ่าบางครั้ง การใช้แร่ก็อ่าแบกไปนิดนึงนะอันนี้ผมก็จะย้ำหลายรอบก็คือเรื่องแร่นะ อ่าผมคิดว่าผม อืมมีเกียร์ที่ค่อนข้างจะพร้อมในระดับหนึ่งแต่ถามว่าพร้อมมากมันมันมันไม่มากขนาดนั้นนะ ถ้าอ่าสมมุติถ้าผมเปิดได้เจ้าบางมายากูลเนี่ยผมคิดว่าผมจะไม่ทำขึ้นเป็นเก้าดาวแน่ๆนะ เนื่องด้วยอ่า ค่าแร่ที่ค่อนข้างโคตรจะสูงเลยนะสำหรับ Ranger เก้าดาวของอ่าเจ้าบาวอ่ามายากลเนี่ย ผมบอกเลยว่าใครที่ไม่มีเกียร์ดีๆผมบอกเลยเล่นยากมากนะ เล่นเป็นตัวที่เล่นโคตรยากเลยครับเป็นอีกตัวหนึ่งแบบโอ้โห มันต้องหวังพึ่งเกียร์เจ็ดดาวสักอ่าสองชิ้นนะไม่ใช่ต้องหวังพึ่งเกียร์ที่มีอ่ายังไงล่ะ อ่าค่าลดแร่ต้องสามจุดเลยมั้งอืมเป็นไปได้นะ ต้องสามจุด เลยโอ้โหแต่ว่าทีมนี้ทำไมตายยากจังเลย ก็เป็นบอทในช่วงอ่าท้ายนะ ช่วงท้ายก็อ่า ท้ายในการปิดเหลียงมันก็ต้องแข็งแกร่งอยู่แล้วนะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ามันจะแข็งแกร่งเกินไปแล้วนะ อันนี้เอมิเลียเขาไม่ตายนะเอ้ยผมก็ตกนะ มันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย ฮะ ทำไมเอมิเลียผม skill ไม่โดนนะ ไม่ว่าจะเป็นเอมิเลียหรือว่าเจเมอร์ skill ไม่โดนเลยนะอะไรเนี่ยเมื่อเมื่อเขาสร้างกลุ่มได้แล้วก็แพ้อย่างนั้นเหรอ อะไรอะฮัลโหล มันเกิดอะไรขึ้นโอ้ อะไรวะ บางครั้งก็น่าเกลียดเกินไปนะสำหรับไอ้ช่วงบอท พี พี ช่วงท้ายเนี่ย โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้ผมอ่าเห็นอะไรเอ่ยเจเมอร์ใช่ไหมอืม เจเมอร์เดียโบโอเคน่าจะบวกได้แหละ ช่วงบอทท้ายสัปดาห์นี้ค่อนข้างน่าจะเป็นอะไรที่โคตรจะปวดหัวนะในการที่จะ อ่าไต่ rank ขึ้นในลีกเพชรนะ ผมรู้สึกว่าลีกเพชรในช่วงนี้มันค่อนข้างน่าจะแบบโอ้โหดูเดือดชิบหายเลยนะไอเทียบกับอ่าซีซั่น ไม่ใช่สิปีที่แล้วหรือปีก่อนๆอ่ะ การที่ขึ้นลีกเพชรเป็นอะไรที่ขึ้นแบบง่ายมากนะแต่ทุกวันนี้การแข่งขันในลีกเพชรค่อนข้างจะสูงอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Ranger นะโอ้โหผมบอกเลยว่า โอ้โหทุเรศ <laughs> นะคุณเห็นอะไรหรือเปล่าแร่หนึ่งพันหน่วยน่าเกลียดไหมโคตรน่าเกลียดเลยนะเออ อ่าดูดู Ranger นะไม่ตายนะได้เป็นไงก็ไม่ตายนะสำหรับบอทอ่า พี พี ช่วง อ่าการปิดท้ายนะโอ้โหเกมป้องกันมึงเอาให้เละอ่ะเอาให้เละ บทจะติดดีก็ติดดีแบบโคตรทุเรศอ่ะอ่ะดูนะครับ ผมถึงได้บอกว่าการเล่นในช่วงท้าย <laughs> ในท้ายการปิดลีกมันค่อนข้างจะน่าเกลียดนะสำหรับเกมเล่นเองอ่ะแต่เกมตั้งรับโอ้โหชิลเลยไหวชิลเลยครับ ก็มาดิครับเลยอ่ะหนุ่ม โอเคทีมนี้ มีเอเรนด้วยนะเอเรนก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าโอ้โห แร่ก็ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะอยู่นะเออแต่ในร่าง Hyper Max ผมว่ามันพอเล่นได้อยู่นะไม่แบบถือกับน่าเกลียดนะแต่ว่า ร่าง Hyper มันก็มีค่าแฝงที่ดีกว่าอยู่แล้วไงเออใครก็อยากแบบ ยังไงนะต้องการให้แบบโอ้โห Ranger โคตรถึกโคตรป่วนโคตรอันตรายอ่ะเออ ถึงณตอนนี้อ่ะผมคิดว่าเอเลนอ่ะร่าง อ่าซีซั่นสองอ่ะร่างนี้มันมันมันก็ยังเถื่อนอยู่ดีนะถึงจะโดน nerf ไปแบบโอ้โหเยอะมากก็เถอะถามว่าเยอะมากมันก็ ก็ก็เยอะอยู่นะ nerf ก็คงจะ nerf เรื่องเรื่องความถึกนั่นแหละ แต่ถามว่าอ่าเล่นในมันก็เล่นได้นะแถมเป็นตัวที่โคตรจะป่วนนะโอ้โหบอทฉลาดอีกแล้ว เมื่อเราพัดไปแล้วก็ลงอ่าไอเทมอ่าน้ำแข็ง บอทก็จะกดอมตะสวนทันทีนะทำให้การเล่นของเราแบบอ่าดู <laughs> ดูเป็นเด็กน้อย baby นะในการตอบโต้ของบอท เอ ไอ ของ LINERANGERS นะ ก็ไม่รู้สิไม่รู้ว่าอัลกอริทึมของเขามันปรับเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะผมก็เอาใจไม่ถูกเหมือนกันสลับบอทหรือ เอ ไอ ของเกม LINERANGERS นะโอเค แค่ลีกเพชรสามเนี่ยมันยากเย็นอะไรขนาดนั้นวะฮะเป็นอะไรกันนะ แค่จะขึ้นแค่นี้มันยากอะไรขนาดนั้น คิดว่าซีซั่นนี้ก็คงจบได้แค่เพชรสามละมั้ง โอ้แต่การขึ้นเพชรหนึ่งหรือเพชรสองมันยากอะไรขนาดนั้นวะ บอทก็ นะไม่รู้สิ เจอมากๆเขาก็น่าจะปวดหัวนะ โอเคไป ไปแล้วไปแล้ว รู้สึกว่าการทำอนุบิสขึ้นเก้าดาวมันถามว่าเรื่องความถึกมันเพิ่มขึ้นไหมเพิ่มขึ้นนะแต่ว่า พ่วงมาด้วยการปล่อยตัวที่โคตรจะช้านะถ้าเทียบกับร่าง Hyper Max แล้วนะก็แบบโอ้โหการปล่อยตัวนี่ น่าจะคนละระดับกันเลยอยู่นะ โอเคแช่ไป ปึ๊บ โอเคจบแล้วนะ อืม เอามาก็มาชนะแค่ช่วงท้ายแค่สองสามตาเองนะน่าจะสองตาด้วยซ้ำนะที่ชนะนอกนั้นก็แพ้หมดเลย เป็นอะไรที่โคตรทุเรศนะโอเคสลับช่วงอ่า <laughs> การตีพี โอเคก็หัวข้อในวันนี้ก็คงจะหมดประมาณเท่านี้แล้วกันนะที่จริงมันก็หมดตั้งแต่ช่วงก่อนจะ พี วี พี แล้วล่ะ ก็อ่าคลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะก็คงจะเจอกันในโคลาโบหน้านะครับโอเคไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับขอแค่อ่า Ranger เก่งก็พอแล้วมั้งเออ ขอแบบอย่าเจอแบบรอบที่แล้วนะที่แบบโอ้โห ตัวทะลุมาตัดมาแค่ตัวเดียวนะถามว่าเก่งมากไหมมันก็ไม่ได้เก่งมากนะแค่มายืนโง่ๆแล้วก็ใช้ความสามารถ hyper ก็แค่นั้นเองนะอย่างกับลูเดียสนะโอเค ก็คลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะโอเคคลิปนี้ก็สวัสดี